ครับผม โจทย์มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ โอ้ยพลาดเล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนตัวเลขเล็กน้อยนะครับอ่ะเหมือนเดิม ลากมาตั้งฉากตรงนี้ยาว ยี่สิบสี่ ครับ สามสิบ ฮะผิดจำโจทย์ผิดนะฮะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คำนวณเลขครับ เอาคิดเลขแบบสดเลยก็ได้ เก้าร้อย ลบด้วย เอ่อ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็เหลือ สามร้อยยี่สิบสี่ นะครับ สิบแปด ครับตรงนี้ นะครับ ด้านนี้ยาว x อีกแล้ว ด้านนี้ x บวก สิบแปด จ้า เป็นจั่วไง x บวก สิบแปด กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก ยี่สิบสี่ กำลังสองครับ คูณเลขออกมานะครับ x กำลังสองบวก สามสิบหก x บวก สามร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ x กำลังสองบวก ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ตัดทอน ชืบชืบ สามสิบหก x นะฮะ เท่ากับย้ายไป เหลือ สองร้อยห้าสิบสอง ฮะ ลงตัวหรือเปล่า x ได้เจ็ดพอดีฮะ โอ้โห นะครับ อะไรจะล็อกเป๊ะเวอร์ขนาดนี้ แสดงว่าตรงนี้เป็นเจ็ดนะเนี่ย ฐานคืออะไร เศษหนึ่งส่วนสอง ฐานตรงนี้ครับ ยี่สิบห้า นะครับ ความสูงนะครับ ยี่สิบสี่ ครับ ตัดทอน สิบสอง นะฮะ สามร้อย คือคำตอบครับ โอเคครับ อ่ะ สำเร็จครับ ขอบคุณครับ